มันมีอะไรตลกมากเลยองไม่ให้เราดูดูดูแบ่งกันใระตุงไป ไม่จะเล่นดูมอนด่าไอ้สัเออใครเล่นเนี่ยใครเล่นอะไรเ่ยอ๋อใครเล่นอ่ะเออใครเล่นเลยตระล้ามีปาดเลยเดี๋ยวนี้เลยไปโอ้ เืองแบกได้นีต้องดึงย้อนเ้ยดึงย้อนเส้นอ่ะเราต้องดึงดึงไปทางนี้เว้ยดึงนึงขึ้นไปอ่ะ ออบอกเล็กๆนอ้อ